ามคุมปืนเมื่อกี้จะเห็นว่าขนาดผมพยายามคุมปืนแล้วนะคุมไม่ได้ปืนมันเลยยังส่ายอยู่นะครับ โอ้ย บวกกับตัวละครวิกแล้วแม่ง อุ้ยหัวแตก เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Point Blank นะครับ อยู่ผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับปืน PINK DRAGON นะครับผม เป็นปืนพิเศษอีกกระบอกหนึ่งของตัวเกมที่ซึ่งส่วนตัวอยากเล่นมานานแล้วล่ะ ที่จริงอยากเล่นมานานแล้วนะแต่ว่าไอเราก็ไม่รู้ไงว่าปืนมันจะดีจริงไม่ดีจริงเรา ผมไม่รู้อ่ะจะซื้อมาเล่นก็กลัวเสียดายตังค์แล้วก็มีอยู่เกมหนึ่งมั้ง ผมไปเจอผู้เล่นที่เขาเล่นปืนเนี่ยแหละ Pink Dragon เนี่ยปืนกระบอกนี่เลย ผมยิงเขาตายพอดีแล้วปืนเขาตกผมก็เลยขอหยิบมาเล่นซิ พอหยิบมาเล่นแล้วนั่นโอ้โห เฮ้ยนี่ปืนมึงนิ่งขนาดนี้เลยวะ ปืนนิ่งขนาดนี้เลยวะคือแบบ ไอ้ยา สมแล้วที่แบบเป็นปืนพิเศษของตัวเกมนะครับผมนี่เป็นปืนพิเศษของตัวเกมที่ถูกดัดแปลงขึ้นมาใหม่เลยเป็นแบบพิเศษสำหรับตัวเกมโดยเฉพาะเลยเป็นปืนที่ อัปเกรดมาซึ่งตัวเนี้ยจะมีปืนโมเดลพื้นฐานเป็น AK นะครับผมเป็น AK กระบอกนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเนาะ สักครู่นะครับเดี๋ยวหาก่อนนี่ต้นแบบของมันคือปืนกระบอกนี้ คือ AK S47U นะครับผมตัวนี้คือตัวต้นแบบเลยคือโมเดลต้นแบบเลยตัวเนี้ย โมเดลต้นแบบเลย อันนี้เป็นโมเดลต้นแบบเลยนะครับผมเนาะ ซึ่ง เราก็ไม่ได้สนใจตัวต้นแบบหรอกนะซึ่งตัวต้นแบบ มันก็ถามว่ามันเล่นแล้วมันโอเคมันก็โอเคนะถือว่าเป็น AK เวอร์ชันปืนกลเบาแต่ว่าสิ่งที่ยังตามมาก็คือเรื่องของความดีนะครับผมเนาะส่วนกระบอกนี้นะครับผมก็เป็นการอัปเกรด เป็นตัวอัปเกรดขึ้นมาเนาะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรแล้วก็เปลี่ยนโมเดลเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนโมเดลเปลี่ยน ลักษณะภายนอกของตัวปืนแต่โมเดลยังเป็นโมเดลแบบเดิมแค่ว่าเอามาแต่งใหม่เพิ่มอะไรใหม่เอฟเฟกต์ใหม่ลายใหม่นะครับทำให้ออกมาเป็นปืนกระบอกใหม่นะไม่เชิงว่าปืนกระบอกใหม่หรอกกระบอกใหม่ไปเลยก็ได้เพราะว่าเรื่องของ status อะไรมันดีกว่าปืนเก่าอ่ะมันยกระดับปืนเก่าไปเลยนะครับปืนนี้จะนิ่งครับผมนิ่งนะครับผม damage เนี้ยอยู่ที่25หน่วยถ้าเทียบกับของตัว พื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีรูปขึ้นโชว์เนาะซึ่งไอ้รูปขึ้นโชว์ของผมเนี่ยก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง Pink Dragon กับ AKS47 กับ AKS47U ตัวของ Garena ที่เป็นลายสีแดงนะจะมีทั้งหมด3กระบอกเนาะซึ่งผมจะมีการเทียบให้ดูเนาะซึ่งถ้าตามที่เราเทียบถ้าเราเห็นเนี่ย กระบอกไอ้ Pink Dragon เนี่ย มันจะเด่นที่ อัตราการลั่นกระสุนนะครับเด่นที่อัตราการลั่นกระสุน อัตราความแม่นยำแล้วก็ M speed ครับผม M speed เนี่ยจะเด่นนะครับผมแล้วก็เรื่องของกระสุนเนาะ กระสุนก็อยู่ที่50หน่วยครับผมของเดิมอยู่ที่30หน่วยนะครับผมเนาะส่วนระยะของเรานี่อยู่ที่60นะครับผม เนาะส่วน M speed เราอยู่ที่93นะครับถ้าเราดูตัวปืนกระบอกอื่นเนี่ยเริ่มต้นจากตัวธรรมดาเลยเนี่ย ตัวธรรมดาตัวที่มันไม่มีลายเลยนะจะอยู่ที่85นะครับ M speed ที่85ส่วนตัวที่เป็นลาย Garena เนี่ยจะอยู่ที่88หน่วยนะครับส่วน อันนี้ความแม่นยำเนี่ยตัวธรรมดาจะอยู่ที่46หน่วย46หน่วยนะส่วน Pink Dragon ที่63ส่วนลาย Garena อยู่ที่65หน่วยนะครับผมซึ่ง ของเราอาจจะแพ้ตัวของ Garena เนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัญหาเนาะส่วนเรื่องอัตราการลั่นกระสุนเนี่ย Pink Dragon ของเราเนี่ยจะ มีความเร็วในการลั่นกระสุน94หน่วยคือเยอะกว่า ทุกตัวเลยทุกตัวจะตัวแรกจะเริ่มที่90ตัวที่ไม่มีอะไรเลยส่วนตัวที่เป็นลาย Garena เนี่ยมันจะขึ้นมาอีก2หน่วยเป็น92หน่วยส่วนของเราเนี่ยอยู่ที่94นะครับขึ้นมาอีก2หน่วยส่วนเรื่องของ damage เนี่ยของเราจะอยู่ที่25หน่วยนะครับผมอยู่ระดับกลางๆนะครับผมคือถ้าเทียบกับตัวธรรมดาที่26หน่วยส่วนของ Garena ที่24หน่วยส่วนของเรา Pink Dragon เนี่ยจะอยู่ที่25หน่วยนะครับแต่ว่าปืนของเรานั้นจะนิ่งนะครับผมโอเคนี่เป็นข้อมูลจากการเปรียบเทียบของปืนหน้าเว็บไซต์นะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปทดสอบกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวปืนเนาะรายละเอียดตัวปืนที่ทางเกมใส่ไว้ก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนปลายปืนและแมกกาซีนเป็นมังกรน้อยสีชมพูนะมีแอนิเมชันขยับเมื่อเปลี่ยนกระสุนด้วยนะครับผม เปลี่ยนกล้องด้วยนะครับกล้องอะไรหายไปเพื่อความแม่นยำลดแรงสะท้อนนะครับผม เหมือนกับว่าเล็งได้เล็งได้แล้วก็จะนิ่งนั่นเองแต่เราก็ต้องไปทดสอบอีกทีหนึ่งว่ามันจะนิ่งแค่ไหนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปทดสอบกันในเกมเนาะซึ่งผมจะถอดฉายาก่อนนะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่า ผมจะไม่ใส่ฉายานะครับ เอาเฮ้ยไม่ใช่ เอ๊ ใส่ฉายามีดแทน ลั่นสี่นะครับฉายาผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องยิงบอทก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป test ในห้องจริงนะครับผมโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในห้องซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือเป็นตัวปืนนะครับผมซึ่งมันก็โอ้โหสวยงามอ่ะมันจะมี แอนิเมชันตอนเราหยิบขึ้นมาด้วยนะครับนี่ มันก็อาจจะเร็วหน่อยเนาะเพราะผมใส่ซับเร็ว มันจะเป็นการดึงแมกกาซีนนะครับผม มันจะผมคงต้องไป slow เอาเองนะครับผมไป slow ให้ครับตอนเราหยิบมาเนี่ยมันจะมีแอนิเมชันก็คือตัวละครเราจะมีการดึงซิปที่ตรงกระสุนนะ จะมีการดึงซิปนะครับผม ก็แค่นี้ก็จะเป็นการจบแอนิเมชันเรียบร้อยแล้วครับส่วนตัวปืนเนี่ยก็จะมีตัวมังกรสีชมพูตัวเล็กๆนะครับที่อยู่ตรงปืนเห็นไหมที่มันดิ้นตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กนะครับผมมันก็จะขยับบ้างเป็นบางครั้ง เดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนกระสุนของมันนะครับ โอ้โห เปลี่ยนกระสุนนี้ง่ายมากเลยครับผม แค่ดึงลงนะครับแล้วก็ลูดขึ้นมาใหม่ก็เป็นการเติมกระสุนไปที่เรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยง่ายเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นคลิกขวาคลิกขวาก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับคลิกขวาแบบเดิมเลยซึ่งปืนตัวเก่าก็คลิกขวาคลิกขวาก็เป็นอย่างนี้เหมือนเดิมครับผม ซึ่งตัวปืนนี้ก็นิ่งนะครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ฉายานะอันนี้เป็นความพิเศษของตัวปืนนะครับผมของปืนพิเศษของตัวเกมเนาะ อันนี้เป็นการยิงย้ำๆนะครับโอ้โหเห็นไหม นิ่งมาก นิ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการยิงค้างนะครับ โอ้โหเป็นไงเป็นไง กระสุนก่อกลุ่มมากเนี่ยดูสิ ก่อกลุ่มมากครับไม่ใช่ไม่ก่อกลุ่มนะมันโคตรก่อกลุ่มเลยท่านผู้ชม แจ๋วอะแจ๋วเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล็งนะครับวิธีการเล็งเดี๋ยวเรามาดูกระสุนตอนเราเล็งนะครับอันนี้เราจะยิงแบบธรรมดาก่อนนะแบบธรรมดาเรายิงแบบคุมก่อนคือยิงย้ำๆ ถ้าคุมดีๆก็คือปืนนิ่งเลยนะครับถ้าเราคุมดีๆอ่ะ แบบกระสุนมันก็เร็วนะ ถ้าเราคุมดีๆปืนก็นิ่งนะอันนี้ถ้าใส่คุมสีมา น่าจะนิ่งเลยนะครับเดี๋ยวต้องทดสอบตอนเล่นจริงทีนึงเนาะอันนี้ผมไม่ใส่ฉายา เอ้ยยุ่งจริงเลยอ่ะเดี๋ยวเราคลิกค้างนะครับ นี่คือคลิกค้างนะครับผมเป็นไงดูกระสุนเป็นไงอ๋อ เล่นโคตรก่อกลุ่มเลยนะครับ แต่เสียดายอย่างหนึ่งมันไม่มีเอฟเฟกต์ตอนเรายิงอ่ะเอฟเฟกต์ยิงไม่มีนะก็คือเป็นปกติเลยครับจะไม่มีเอฟเฟกต์แบบมังกรฟุ้งฟิ้งอะไรนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวผมยิงให้ดูเลย ปกติเลยครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับผม ถ้า reload ผมชอบมากเลยว่ะ นี่คืออานุภาพของปืนเติมนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราตัดเข้าไปในเกมดีกว่านะครับผม ครับผมตอนนี้เราเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราอยู่กับด่านที่แบบยาวๆเลย 20 <laughs> นาที120 ตัวนะครับซึ่งอันนี้ผมใส่คุม4มาแล้วนะ คือถามว่าจะใส่คุม4หรือไม่ใส่ได้ไหมได้ครับไม่ต้องใส่คุม4ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้หรือจะใส่เป็นลั่น4อันนี้แล้วแต่เพราะว่าโดยธรรมดาตัวปืนมันนิ่งอยู่แล้วครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องพูด เราไม่ใส่ฉายาอะไรที่คุมปืนเลยก็ได้ไม่ใส่ลั่นไม่ใส่คุมไม่ใส่อะไรเลยก็ได้ปืนนิ่งอยู่แล้วนะครับอันนี้คือผมใส่คุม4เข้ามานะครับ มันก็จะทำให้ปืนนิ่งเข้าไปอีก คือมันนิ่งอยู่แล้วไงก็ทำให้มันนิ่งเข้าไปอีกนะ เดี๋ยวเรามาดูคลิกนะ โอ้ยอันนี้คือแทบนิ่งเลยอะ แทบจะนิ่งเลยนะเนี่ย ถ้าเราโอ้โหมันนิ่งมากเลยอะไอ้นิ่งคือแทบจะนิ่งเลยเนี่ยดูสิ แต่ว่าเรายิงรัวมากไม่ได้เพราะว่าตัวปืนนั้นอัตราการลั่นกระสุนค่อนข้างลั่นเร็วนะครับคือผม ถ้าท่านผู้ชมดูที่ผมพยายามคุมปืนเมื่อกี้จะเห็นว่าขนาดผมพยายามคุมปืนแล้วนะ ขนาดพยายามคุมปืนแล้วปืนมันยังดีดมันยังส่ายเลยนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมมันส่ายเพราะว่า ตัวกระสุนมันลั่นเร็วเกินมันทำให้เราคุมไม่ได้ปืน มันเลยยังส่ายอยู่นะครับ โอ้ย บวกกับตัวละครวิกแล้วแม่ง อุ้ย เหลือ9ยิงคุมไปยิงคุมไป ปืนส่ายวะ ที่พยายามยิงคุมแล้วนะ ตรงเนี้ยมี โอ้ยแตกว่ะ นี่สินะอานุภาพของปืนเติม มีข้างบนตัวนึง อุ้ยยิงไม่ทันว่ะคนเราด้วย อุ้ย คนยิงมามีคนยิงตรงนี้ โอ้ยิงไม่ตายคืออะไรเพื่อนเนี่ยแหละครับผมคืออานุภาพของปืนเติมนะครับผมก็ นะ ปืนเติมก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับก็ต้องทำใจเนาะ เราอยู่ในยุคที่แบบว่าต้องเติมแล้วอะไม่เติมก็สู้ไม่ได้ อุ้ยหัวแตก ถามว่าเราไม่เติมเราสู้ได้ไหมก็สู้ได้ครับแต่ว่าเราอาจจะเสียเปรียบเรื่องของอาวุธ เพราะว่าเราก็จะเจอปืนที่มันเกรียนๆไง ถามว่าปืนที่ผมเล่นเกรียนไหมก็เกรียนนะ เกรียนแหละ <laughs> แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีปืนเกรียนที่เราสามารถหาซื้อได้ตามทั่วไปโดยที่เราไม่ต้องแบบ เข้าช็อปพิเศษซึ่งปืนกระบอกเนี้ยมันจะขายในช็อปพิเศษหรือว่าเฉพาะช่วงอีเวนท์ที่มันจะมาขายในร้านค้านะ เพราะว่าปืนกระบอกนี้จะไม่ค่อยขาย ในร้านค้าปกติเท่าไหร่นะครับผม มันจะขายได้แบบ ไอในช็อปไอ้นั่นอะ ไอช็อปที่ต้องเข้างานแข่งขันอะไรพวกแบบอะไรพวกนั้นอะพวกช็อปพรีเมียมอะ ซึ่งถามว่าแล้วเอ้าแล้วกระบอกที่ผมไปได้มาได้ยังไง ก็คือตัวเกมเอามาขายในคลังแสงครับผมก็เลยซื้อเลย พอผมคิดดูแล้วว่า ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ผมไม่มีโอกาสซื้อแล้ว โอ้โหยิงไม่ทันแพ้ SC ว่ะสำหรับปืนกระบอกเนี้ยคืออยากเล่นไงดูแล้วก็เฮ้ยอยากเล่นเลยอ่ะ แล้วมันมาขายในคลังแสงพอดีมันขายใน7วันนะครับมันขาย7วันพอดีอ่ะ มันขายแบบ7วันผมก็คือเติมซื้อเลยอ่ะถ้าผมไม่ซื้อตอนนี้ ผมก็ไม่มีสิทธิ์ซื้อแล้วนะครับ โอ้โหโดนระเบิดผมพอดีเลยว่ะ เอ้า ยิงไม่โดนหัวคืออะไรเพื่อนอย่างที่เห็นนะครับถึงปืนจะดีแค่ไหนแต่ถ้าคนเล่นกากมันก็อย่างที่เห็น <laughs> ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ดีอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมแต่ว่า เราต้องซื้อไงเฮ้ยอะไรวะสัส ไอ้เหี้ยอย่างนี้มีเครื่องอะไรจะยิงไม่ตายนะผาย ก็เราต้องไปอาศัยการฝึกสักเล็กน้อยนะครับ ต้องไปอาศัย การฝึกต้องไปอาศัยเล่นให้มันเกิดความเคยชินนะครับ ก็บอกนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลย ถ้าตัวธรรมดาผมเล่นบ่อยแล้ว แล้วไม่โดนหัวแล้วพี่เอ้ย อ้อมทางนี้ก็ได้วะ โอ้ยมันยิงหัวมันมากกระบอกนะ มันยิงหัวมันมากเลย หยิบปืนเร็วได้นะ เล่นผมเกือบตายวะ โอ้โหยังไม่ทันวะ เนี่ยแหละคืออานุภาพของปืนเติม ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าปืนเติมมันก็เกลียดอย่างเงี้ยแหละ แต่มันก็มีปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่มันก็เกรียนพอๆกัน ก็คือ P77 นะครับสามารถหาซื้อได้ทั่วไปเลย จะแม่งยิงกูเหลือ81เพื่อน เฮ้ยใครวะ หัวแตกหัวแตกลองเปลี่ยนเป็นเป้าบวกดูนะครับจะได้เห็นถึงความนิ่งของมันเนี่ยดูนิ่งไม่นิ่งก็ดูเป้าบวกไม่ขยายเลย โอ้โห ยิงหัวแตกเลย ถ้าไม่ใช่ปืนนี้ผมมั่นใจแล้วผมยิงไม่ได้ชัวร์เลย ช็อตเมื่อกี้ผมยิงไม่ได้ถ้าไม่ได้เล่นปืนนี้นะ โอเคตายไป ไม่ค่อยได้เล็งเท่าไหร่ ชอบอะเวลามันเปลี่ยนกระสุนเท่ดีนะ ข้างหลังก็ต้องระวังนะ เอ้ายิงไม่ทันเมื่อกี้ ไป โอ้โหหัวแตก โอ้โหกระโดดยิงไม่ทันวะแต่ได้อะเกือบหล่อแล้วอะ นี่พลังของปืนเติมนะครับผมปืนดราก้อน พิงดราก้อนเอง มังกรเขียวไม่ละอันนี้มังกรชมพู แบงโกดนิ่งอะท่านผู้ชม โอ้โหไม่ทันเฮ้ยโอ้โห ฝนตกแล้วเนี่ย ลงไปเรื่อยเลยจอ เฮ้ยไม่จริงเต็มหน้ากูเลย ห้องนี้เขาเปิดกัน66นะครับเขาไม่ได้เปิด88เนาะ มันก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่แต่ก็โดยรวมก็โอเค โอ้ยถ้ายิงไม่ตายนี่เสียฟอร์มเลยเนี่ย ยิงกันมาตั้งนาน ตรงนี้มีเปล่ามันเห็นมีนะใช่ไหมหายไปแล้ว เราก็ลงเอ้า ไอ้เหี้ยแตกที่เราเจอเมื่อกี้เป็น T77 นะครับผมก็เกรียนมาเกรียนพอสมควรครับสำหรับ T77 นะครับ เป็นปืนเกรียนหนึ่งกระบอกที่สามารถหาซื้อได้ ตาม ร้านค้าทั่วไปเลย เดี๋ยวมันเกิดตรงนี้ว่ะ เพราะเมื่อกี้เขาตายตรงนี้เขาน่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงนี้ ไม่โดนหัว ระยะใกล้ๆเราก็ยิงค้างได้เลยนะครับ หรือจะ ยิงทีนัดอันนี้แล้วแต่ความถนัดเลย โอ้โหหัวแตกไปสิหนู ปืนที่มันดีนะ <laughs> ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าปืนดีครับ แตกปืนดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับอันนี้เรื่องจริงครับ เพราะว่าถ้าเราได้ปืนดีอ่ะ ถ้าเราถึงเราเล่นไม่เก่งมากเราได้ปืนดีมันก็ทำให้เรา เล่นเก่งขึ้นมาสักหน่อยนึงเราก็ยังพอสู้คนอื่นเขาได้ แต่ว่าต่อให้เราเก่งแค่ไหนถ้าปืนมันไม่โอเคปืนมันห่วย อ่ะมันก็จะยิงยากหน่อย แต่มันก็จะมี บางคนที่แบบ ต่อให้ปืนแม่งห่วยแค่ไหนมันหยิบมาแม่งก็ยิงได้หมดอันนี้มี อันนั้นจะเรียกว่าพวกเก่งแบบเก่งเลยอะ แตกไป โอ้ยจบพอดีว่ะได้ไปต่อห้องอื่นว่ะสุดท้ายคนนี้เก็บไปโอ้โห
Blue team win.
26ตาย11โธ่แจ๋ว เราก็มาต่อกันอีกด่านนึงนะครับสำหรับด่านตัวนี้อันนี้ด่านนี้โอ้โหนานมากแล้ว ด่านนี้สมัยก่อนนะฮิตมากฮิตเล่น Headhunter ด่านเนี้ยนะแต่ฮิตเล่น Headhunter มากๆครับสำหรับด่านนี้ เป็นหนึ่งด่านที่สนุกนะครับ เอ้าว้าวแล้วกูยิงหัวไม่แตกก็กูจะแตกก่อนนะ โอ้เรียบร้อยแตกจริงด้วย คือปืนเราเนาะมันเป็นปืน SMG อ่ะมันก็จะต้องยิงในระยะใกล้ ในระยะไกลมันก็อาจจะ อุ๊ยเกือบโดนระเบิด โอ้โหกูหลบไม่ทันว่ะเพื่อนเขาสู้กันตรงไหนมั่งเนี่ย ไอเราก็เพิ่งเข้ามาซะด้วย ไปไหนวะ เฮ้ย เอ้ากูยิงมันไม่ตายคืออะไรเพื่อน ไปเติมเลือดแล้วไปเติมเลือดแล้ว อะไรเนี่ยบ้าไอ้ค่าศูนย์ตาย3ก็ถ้ามีหัวกระสุนเพิ่ม damage ก็ใส่ได้นะ เฮ้ยได้ดิ เอ้ยได้2หัวนี่แล้วตอแต่เลยอะ สกิดมาหน่อยนึง โอ้โหจิบหายเอ้ย หัวแตกไปพอดีเลย อุ๊ย ก็ยิงมันไม่ตายคืออะไรยิงไม่โดนนี่แม่งเลยยิงไม่ตายนี่คือกูยิงมันไม่โดน ระเบิดไม่ถึงวะ ปืนนี้ถ้ายิงมากกระสุน ก็ดีดขึ้นไปข้างบนนะ ปืนมันนิ่งก็จริง แต่กระสุนมันไม่ได้นิ่งอ่ะ โอ้โหทีมผมทำอะไรยืนกัน3คน4คนเนี่ยฮะ มาแล้วคนหนึ่ง แตก โอ้โหไอ้เจ้ากูยิงไม่โดนหัว แม่งเอ้ยต้องระเบิดไปก่อนต้องระเบิดก่อน โอ้ยกว่าจะตาย โอ้โหแม่งเอ้ยแดงจะชนะแล้วอ่ะ ทีมแดงนำเยอะพอสมควรนะ แตกไป อาจจะต้องเคาะทีละนัดเอาเนี่ยถ้าดูจากทรงแล้ว ถ้าเคาะทีละนัดเนี่ยแม่น เนี่ยถ้าเคาะทีละนัดอะแม่น โอ้โหเกือบแตกกู เฮ้ยสนุกมากเลยนี้